ผมอยากจะบอก นายกอุ๊งอิ๊งนะครับว่า ผิดพลาดครั้งที่หนึ่ง ก็ยังพอให้อภัย แต่ครั้งนี้เนี่ยแต่งตั้งรัฐมนตรีเนี่ยบางคนเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ มีคดีฟาร์มต่างๆอะไรกันเนี่ย ท่านระวังจะถูกฟ้อง นะครับ นะ เหมือน นายกเศรษฐาทวีสิน บุญหล่นทับ มินนี่บอกว่าบุญหล่นทับเหลือเกินที่ คนที่สนิทสนมกับมินนี่ ทำเว็บพนัน นะ ที่สนิทสนมกับมินนี่แล้วก็ไปเยี่ยมมินนี่ในเรือนจำ คิดว่าเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง ให้ท่านทวีสอดส่องซึ่ง รับผิดชอบดูแลกรมราชทัณฑ์ และให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ไปถาม ผู้บัญชาการเรือนจำที่มินนี่ อยู่ในเรือนจำว่า มีทนายความกับนักการเมืองชื่อดังคนไหน ก็ไปเยี่ยมมินนี่ในเรือนจำหลายครั้ง ผมคิดว่ามันไม่น่าจะยาก นะ ระวังนะครับ เดี๋ยวพอมีการเสนอ ทูลเกล้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็โปรดเกล้าลงมาแล้ว จะมีการไปร้องเรียน นะครับ กับท่านนายกรัฐมนตรี ในเรื่องดังกล่าวเนี่ย นะกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ แล้วก็มีเรื่องต่างๆเนี่ยชาวโฉจำนวนมากเนี่ย ผมก็เป็นห่วงท่านนายกอุ๊งอิ๊ง ผิดพลาด เรื่อง คุยกับคุณฮุนเซนไปแล้ว นะ เดี๋ยวจะมีผิดพลาดเรื่องนี้อีก แล้วก็ถูกฟ้องร้องถูกถอดถอนอีก นะด้วยความห่วงใยนะครับนะ ก็อยากให้ตรวจสอบให้ดีนะครับ เช็คยังไม่สายนะครับเพราะว่าทุกอย่าง ผมคิดว่าโควต้านี้ เป็นโควต้าของ คนสนิทของคุณทักษิณชินวัตรเป็นคนเสนอ ดังนั้นเนี่ยอยากให้ท่านกลับไปทบทวนให้ดี ไปเช็คข้อมูลที่ผมพูดก่อนว่าจริงหรือไม่นะครับ ว่ามีคนเนี่ยที่จะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เข้าไปเกี่ยวข้องกับมินนี่สาวน้อยร้อยเว็บนะ ซึ่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ อยากจะบอกทุกคนว่า จริงหรือไม่ นะ วันหนึ่งมินนี่ถูกจับอีกรอบหนึ่ง ผมคิดว่ามินนี่ อยู่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยนะ จะสามารถ ตอบทุกอย่างได้ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราอยากจะเล่าสู่กันฟัง ทุกอย่าง หลายคดีนะครับในขณะนี้ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ มีคดีหลายคดีที่มีการจับกุมแล้วก็ขึ้นศาล นะครับมี การสั่งไม่ฟ้อง นะครับเริ่มมีการสั่งไม่ฟ้อง คดีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ เริ่มมีการยกฟ้อง นะ ในคดี ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ จะเป็นด้วย อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้โทษใครแต่ผมอยากให้พึงถาวรพึงเอาไว้ว่า ความลับไม่มีในโลกนะครับความลับไม่มีในโลกนะ ก็เรียนให้ทุกคนทราบ พี่น้องประชาชนครับ เรื่องสุดท้ายที่จะพูดคุยวันนี้นะครับ ชมรมนิติกรรมนะครับ ตั้งทีมงานขึ้นมา ปราบปราม นายทุน คนจีน สีเทา ร่วมกับ หน้าเสือของหน่วยงานตำรวจ นะ ที่เป็นอดีตนักข่าว นะครับ แล้วก็กลุ่มตำรวจชั่วบางนาย ที่เป็นตำรวจโจรที่ถูกไล่ออกจากราชการก็ดีที่ลาออกจากราชการก็ดีแล้วก็มีการจ่ายสวยให้กับตำรวจ เกือบทุกหน่วยงาน ของประเทศไทย ในรอบเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เราได้มีการ ทำข้อมูล ส่งไปยัง ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งมีการจับกุม เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2568 โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาล มีการจับกุม คนจีน นะครับ นะ ที่ พื้นที่ของ ในเขตนครบาล ของผู้ต้องหาและของกลางที่เป็นโรงงานผลิต บุหรี่ไฟฟ้า ได้จำนวนมาก อันนี้ก็เป็น สิ่งที่มีการส่งข้อมูลแล้วก็ประสานไปยังท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุข แล้วก็ท่านก็ได้มอบหมายให้กับท่าน พลตำรวจตรีนภสินธุ์ ภูลสวัสดิ์ แล้วก็ผู้การศูนย์สืบนครบาล นะครับ ดำเนินการสืบสวนสอบสวน จนกระทั่งสามารถจับกุม โรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้า ในเขตนครบาลได้ จำนวน 4 จุด เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องประชาชนครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้มีการนำข้อมูลการขยายผล จากเครือข่ายที่1ที่มีการจับกุมได้จากสืบนครบาล ไปดำเนินการขยายผลจับนายทุน คนจีนรายใหญ่ ที่ตำรวจหลายภาคก็คือไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่ง นะครับ ตำรวจนครบาลตำรวจปคบ. ต้องการตัวนายทุนคนนี้ นะครับ ซึ่งเป็นนายทุนใหญ่ที่ เป็นหัวเรือใหญ่ในการ เข้ามาสร้างโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย แล้วก็มีการร่วมกันกับคาโก้หลายแห่งในประเทศไทย โดยมีการ บูรณาการในการให้การช่วยเหลือ โดยนายด่านศุลกากรมุกดาหาร ในการรับส่วยสินบน ปล่อยให้มีการนำเข้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า อุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้า เข้ามายัง ด่านมุกดาหาร เข้ามายังในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑล เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เราสามารถจับกุม โดยร่วมกับตำรวจหลายหน่วยงาน จับกุมนายทุนรายใหญ่คนนี้ พร้อมกับ คนงานชาวพม่า อีก5 คน รวมทั้ง หุ้นส่วนที่เป็นคนจีน อีก1 คนที่เป็นเจ้าของบ้าน รวมทั้งสิ้น7 คน สามารถยึด เครื่อง มือในการผลิตบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นโรงงานขนาด ใหญ่ พร้อมน้ำยา ในการผลิตบุหรี่ไฟฟ้า พร้อมแท่นผลิต รวมของกลางทั้งสิ้นมากกว่า40 ล้านบาท การจับกุมครั้งนี้ มีการขยายผล พบว่ามีดาบตำรวจ ซึ่งเดิมเคยอยู่ที่สภ.เมืองพัทยา และปัจจุบันเนี่ยอยู่ในองค์การบริหารส่วนจังหวัด ของสระแก้ว เข้ามามีส่วนพัวพัน กับ โรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้า พบนักธุรกิจชื่อดังของประเทศ เข้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้า พบนักการเมืองชื่อดัง มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตบุหรี่ไฟฟ้า พบอดีตนักข่าวชื่อดัง เข้ามาเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งรับหน้าที่ ในการเคลียร์สวย สินบนต่างๆให้กับหลายหน่วยงาน คุ้มครองดูแลโรงงานผลิตไฟฟ้า ในพื้นที่ของสน.คันนายาว ให้กับหน่วยงานต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ <coughs> การขยายผลครั้งนี้ เราจะมีการบูรณาการกันอีกครั้งหนึ่งในการ จับกุม กระบวนการเหล่านี้ให้สิ้นซาก เนื่องจาก นายทุนรายใหญ่คนนี้ เป็นนายทุนที่นำเครื่องจักร แล้วก็สั่งน้ำยา สั่งอุปกรณ์ มาจากประเทศจีน มายังประเทศไทยในการเปิดโรงงาน ในการสั่งสารเสพติด เข้ามายังประเทศไทย เพื่อผลิตและมอมเมาเยาวชนของชาติบ้านเมือง ในการทำบุหรี่ไฟฟ้ารูปแบบต่างๆ